สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ในเรื่องของด้านการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภให้กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ใน เดือนพฤษภาคมนะคะ 2563 เราจะมาดูว่าโดยภาพรวมนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็รวมถึงว่า guideline นะคะสิ่งที่เราควรจะต้องระวังมีอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะไปดูในเรื่องของ การงานนะคะสำหรับเรื่องของการงานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีการโอกาสดีๆที่อาจจะเข้ามาได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่า คุณอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปนะคะเพราะมันมีแนวโน้มเหมือนกันว่า ความเบื่อหน่ายนะคะความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าท้อแท้ กับอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะคะมันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตดีๆว่าถ้าเกิดมีใครที่เขา offer นะคะในสิ่งที่มันเราพิจารณาดูแล้วเนี่ยมันโอเคมีความเป็นไปได้เนี่ยนะคะก็ลองรับโอกาสไว้นั้นพิจารณาหรือว่าแบบในเรื่องของการที่ การเริ่มโอกาสดีๆให้กับตัวเองก็ได้นะคะไม่เราจะไม่นั่งรอโอกาสนั่นเองนะคะ บางทีเนี่ยเรามัวแต่นั่งรอหรือไม่ก็เป็นลักษณะของ การที่เราอย่างที่บอกอะความเบื่อหน่ายนะคะความท้อแท้อะไรต่างๆที่มันสะสมมามันทำให้เราพลาดได้เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ ควรที่จะรีบคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะหรือว่าเริ่มลงมือในการทำ สิ่งต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้เลยนะคะเพราะว่า ผลตอบรับตรงนี้นะคะถ้ามันมีการเริ่มแล้วก็เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆเนี่ยนะคะคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานใครที่รออยู่ในช่วงนี้ก็มีจังหวะนะคะการใครที่ต้องการที่จะ ยกย้ายนะคะปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานพวกนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันแต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะคะมี7ดาบกับ The Moon เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของบางทีต้อง ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ที่มันอาจจะมีการเรียกว่าวู่วามแล้วมันก็ทำให้แบบว่ามีผลกระทบต่อการทำงานนั้นได้นะคะระวังในเรื่องของเอกสารนะเอกสารแล้วก็บางทีความผิดพลาดนะคะในเรื่องของเอกสารนะคะหรือว่า บางทีต้องทำใจให้แบบว่า ถือเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่ามีคนแบบนินทาทำอะไรลับหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปใส่ใจมากนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานนะต่อไปในเรื่องของการเงินเป็นยังไงนะคะโอเคในเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะยัง ไม่ค่อยใช่จังหวะ ที่ดีมากสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ มันต้องให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน เพราะว่ามีในเรื่องของ8ดาบแล้วก็10ดาบตรงนี้เนี่ยนะคะ ต้อง มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างเหมือนกันนะคะ ในเรื่องเงินที่เราอาจจะคาดหวังเนี่ยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ การที่เรา เสียเงินนะคะ มีการใช้จ่ายหรือว่าการเสียเงินอย่างที่ เราไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังเหมือนกัน ถ้าถามว่าโอเค ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะแบบว่ามีในเรื่องของการช็อตเงินอะไรเงี้ยนะคะ ก็คงต้อง ค่อยๆค่อยๆพิจารณานะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของการหมุนเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องช้าๆนิดนึงนะคะ ถ้าจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องชะลอไปก่อนก็จะดีนะคะ แล้วก็ ต้องเพิ่มความพยายามมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำในเรื่องของ ธุรกิจการงานในช่วงนี้มันอาจจะดูหนักๆหน่วงๆ หรือว่าแบบว่า ผลตอบรับนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเราก็ต้องค่อยพยายามต่อไปนั่นเองนะคะ ระวังเนี่ยเรื่องการสูญเสียเงินตรงนี้นะคะ ในเรื่องของ The Moon ดูเรื่องของเอกสารด้วยนะคะ เอกสารการเงินจะเซ็นสัญญาอะไรก็ต้องระวังดูให้รอบคอบ นะคะ การที่ เรื่องของจริงแล้ว The Moon นะคะ ถ้าการเงินก็ในเรื่องของการหลอกลวงนะคะ การโกงอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเรารอบคอบไว้ก่อนมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็อดทนนิดนึงนะคะ เงินที่คาดหวังไว้มันอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็มาแหละ นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของตรงนี้นะคะ The Moon เนี่ยนะคะ การโกหกหลอกลวงอะไรเงี้ย บางทีเราไปเจอใครที่แบบว่าโอเคเขาดูดีดู น่าเชื่อถือหรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าดูมีเสน่ห์เราอาจจะเสียเงินไปกับตรงนั้นได้เหมือนกัน ตรงนี้ต้องรอบคอบนะคะ ต่อไปในเรื่องของอะไรความรัก โอเค ความรักนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการบางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการ flow ของ energy ว่าอาจจะต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่านะคะ การเริ่มต้นที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ ถ่ายพลังงานนะคะเก่าๆเพื่อที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆก็เป็นไปได้ ตอนนี้อาจจะมีลักษณะของการที่กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาอยู่นิ่งๆกับตัวเองเกี่ยวกับความรักได้เหมือนกันนะคะ คนที่ดีลกับเราเขาก็ ไปโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ แล้วก็แบบเขาก็ยังคงมีเสน่ห์ของเขานั่นแหละนะคะ บางทีในเรื่องของเวลาก็อาจจะ มีให้น้อยลงนะคะ หรือว่าแบบว่าบางทีอาจจะ ไม่ค่อยลงตัวนะคะ คนเก่าๆใหม่ๆอาจเข้ามาในชีวิตคุณได้ในช่วงนี้นะคะ ความรักตอนนี้ต้องให้สเปซต่อกันนะคะ ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะต้องทำงานกับความรักนิดหนึ่งนะคะมีการ เข้าใจนะคะให้สเปซให้อิสระกับคนรักนะคะก็จะดีขึ้นนะแต่ว่าความนิ่งเงียบในช่วงนี้มันก็เป็นไปได้แหละ ต่อไปนะคะลองไปดูสุขภาพเป็นยังไงนะคะสุขภาพก็ จริงแล้วก็ต้องให้ความใส่ใจนะคะพยายาม check up หน่อยนะคะ ที่โดดเด่นอาจจะเป็นเรื่องของ ถือเป็นการ check up ประจำปีดีกว่านะคะในช่วงนี้นะคะระบบเลือดระบบน้ำเหลืองระบบสืบพันธุ์นะคะการ สุภาพสตรีนะคะผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนนะคะระบบภายในอะไรเงี้ยนะคะให้ความใส่ใจหน่อยไปเช็ค ให้คุณหมอเช็คให้ในช่วงนี้ก็จะดีนะคะ The Star เข้ามาแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะมันก็ คุณสามารถที่จะ คือถ้าเกิดว่าไป check up ดูแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการตรวจพบอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหายนะคะถือว่าเป็นการพักฟื้นด้วยถ้าใครป่วยมาในตอนนี้ถือว่าเป็นการพักฟื้นแต่ที่ระวังอีกเรื่องเดียวก็คือความเครียดนะคะความเครียดความแบบซึมเศร้าอ่ะความแบบบางทีเรารู้สึกเหงาเรารู้สึกเศร้าแล้วก็แบบว่าคิดมากอะไรแบบเนี้ยนะคะตรงนี้ต้องดูสภาพจิตใจของตัวเองมากกว่านะคะโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างนะคะโชคลาภก็จะบอกว่า อาจจะยัง ไม่ใช่จังหวะมากนักนะคะถ้าเราอยู่นิ่งๆในช่วงนี้ก่อนก็ดีแต่ถ้าถามว่ามันจะมีเข้ามาบ้างไหมอย่างฉับพลัน ก็สามารถมีเข้ามาได้นะคะอาจจะ ไม่มากนักนะคะแต่เราอย่าไปทุ่มเทมากเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภมากนักกันนะคะ เพราะว่า เราอาจจะผิดหวังก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราจะ มีการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะคะก็อาจจะดูในเรื่องของยานพาหนะเนาะยานพาหนะ เรื่องของรถนะคะ อะไรพวกเนี้ยนะคะการ ยวดยานพาหนะ รถทะเบียนรถหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะ นำมาพิจารณาได้เหมือนกันแต่ ยังไม่อยากให้ไปทุ่มกับตรงนี้มากนะคะเอาละนี่ก็คือโดยภาพรวมนะของชาวผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ นะคะแล้วก็โชคลาภนั่นเองนะคะก็ ในช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel ของ Nillaya Tarot นะคะดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Better English นะคะสั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูด เข้ามาได้ที่ @krd1771w นั่นเองนะคะนี่ก็คือ Secret Attraction นะคะ นิลยา Charming นะคะแค่เปิดก็หอมแล้วอะนะคะช่วยในเรื่องของการถนอมผิวนะคะแล้วก็ช่วยดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะก่อนอื่นต้องรู้สึกดีกับตัวเองก่อนนะ เป็นกลิ่นหอมของ Chanel กับ Dior นะคะ ยังไงก็ลอง ดูเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกเรื่องราวนะ แล้วก็ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ